ใส่พันสี่หรอกเนี่ยพันหกเข้าไปนั่นน่ะ ของเราพันสี่
เฮ้ยมอเตอร์มันพันสีตาชัย มันไม่มีมอเตอร์พันหกเล่นนี่มันมีมอเตอร์พันหกเล่นกับเขาที่ไหนล่ะ
เราพันสองพันหนึ่งพันเดียว แปดร้อยอ่ะ
ใครพี่มึงแกรอนวะเนี่ย แม่งขีดซ้ายที่สุดเลย
นี่รอดูของพี่อาร์ตขึ้นก่อน ทำสักกล่องแตกเลย
ไม่มีแรง
เอาซะซ้ายสุดเลยนะ
เทมผิดไว้เหรอ
ไก่ไอ้นี่ไว้เนี่ยเดี๋ยวกูไปเอามาใหม่ดิ
เอานะครับดูนะครับช่วงนี้หันมาเล่นแต่ของแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ไก่ใส่ servo นี่
เรียบไรพี่อาร์ต
หันมาสะฉะแต่ของแรงกันอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ พอเลือกแขวนนวมหมดครับ
พี่เอามาตัวเดียวมั้ง
ความสำเร็จอยู่ไหน
ตัวหนึ่งอ่ะด้ามดำอ่ะนะดูดีแมน
ความพยายามอยู่ที่นั่น
ไปไหนล่ะพี่
ไปเอา
ด้ามดำ
ไอ้นี่ก่อน
อ๋ออันนี้น้องใหม่นะครับสนใจอยู่วางแผนฉะนู่นเลยครับ เอฟ สิบหก ของแรงนะครับ
ยังครับยัง
เอาเอาออกไปเลยนะไม่ต้องล็อกนะแล้วถ้าใส่ servo ให้หน่อยนะลอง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 
เออ
ที่ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับทีมเกิดเหตุการตายหาเลย
ใส่แบตอะ ทีม servo ทีม
อืม พี่อาร์ต
ไอตัวซุ่มไอ้ไอหมอนี่ตัวซุ่ม
พี่อาร์ต เอาใบหกสี่มาให้พี่ก๊อฟด้วยใบหนึ่ง
แกไปไหนอ่ะ
อันนี้ตัวซุ่มไอตัวซุ่ม
เข้าไปเอา อะแดปเตอร์แกอะแดปเตอร์เจ๊ง
อ่าไอ้น้องเขาพองครับกับปีกบินหนึ่งเมตร
อะแดปเตอร์แบบ
ลมแรง
เวลาได้แล้วมันต้องบากบากบากตรงแกน
ลมค่อนข้างแรงครับ
ได้ยัง
สวย อ่าตาชัยนะครับ เดี๋ยวย้อนแสงเราต้องตามแสงหน่อยมันจะได้เห็นชัดๆอ่าตาชัยนะครับไอแล้วเฮ้ย ปลาต่ำไปนิด เฮ้ยคือโหดแท้
ดัน ปลาปุ๊บหัวเลยเหรอ
ยังไง โหดแท้ แม่ มาโหดไว้วันนี้ตาชัยเราดูหน่อย
ว่าจะม้วนเนี่ยแม่งม้วนไม่ครบรอบ
อ้าวป่าแมนขึ้นเฮ้ย เออเฉียงไปหนามบอลรถอ่ะเออไปแล้วครับ หัวค่อนข้างเบาเล็กน้อย
แมนขวาหน่อยทิมขวาหน่อยแมนกินซ้ายอยู่ ขวาขวา ทิมขวา
เฮ้ย
ปาแมนอัพ โอ้ย อัพไม่ได้ อะ อัพไม่ได้
หายเข้าไปในกีบนู่นนะครับ
แม่
ไม่เป็นไรครับ
สงสัยจะกลับไปสามปี
มันไม่ประสบผลไง
ตาชัยนะครับลำนี้ตาชัย อ่าไปแล้วเขาพองไล่หน่อยเว้ยกัดตูนหน่อย เออกัดตูนจันใช้หน่อย นั่นละ เออ
กลับมาทำแบบเดิมๆมันดีกว่าไปทำกระดกเลย ลวด
แม่งเป็นสายเลย
ครับโทษทีนะพี่
พี่ออกมาไอ้กล้องเดี๋ยวเขารู้
ที่มันมันมันเหมือนมัน ไม่ถึงดินน่ะ นิดเดียวเอง
เนี่ยเดี๋ยวต้องหาแบตใหม่
มาดเท่ๆกับการบินปีกบินของเขา
ใช่
วันนี้มาแบบเต็มร้อย ใจเกินร้อย
ที่โกงแบบที่หาย
ดูนะครับดูนะครับดูท่ามีหยิกยิกดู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 หน้าเครียดดูหน้าเครียดคิ้วขมวดครับ
ของเขามาเล่นห้าสิบสี่
กำลังเครียดเลยครับตอนนี้สองลำข้างหลังเขาซัดกันใหญ่แล้ว เอออยู่กันคนละแนวเลยเอาด้วยกัดตูดกันแล้ว เออไปนั่นแหละเออละละหายไปไหนไม่รู้ นู่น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  กัดตูดเลยเออ อันนี้บินสนุกสนุกนะครับ พันสี่ร้อย เค วี ทั้งคู่ ไม่ต้องคิดมาก ไม่เปลืองแบตเขาเรียกถนอมแบตแบตไม่พังไม่ต้องกลัวแบตพัง เล่นโหดๆก็ต้องอย่างนี้ครับ แบตแบตอะไรพังหมดอะ <laughs> นี่ไอ้หน้าตาอย่างนี้ครับเนี่ย ดูมอเตอร์ครับดูมอเตอร์ อย่าปิดดิจะปิดทำไมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูมอเตอร์ครับดูมอเตอร์ไหนเอามือออกที่ ไม่กล้าเขียวอ่ะ
ลูกเล็กไปหน่อย
สยองครับลูกนี้อย่าไปยุ่งกับมัน
พี่ก๊อฟคิม
วางสเปคถูกหน่อยนะงานเข้าครับ นี่ไอ้สองตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับตัวตัวทำลายแบต นี่อีกตัวครับ ไอ้นี่อีกตัวตัวทำลายแบตแบตมีเท่าไหร่พังหมดครับ บวมอ่ะ <laughs> มีบวมอ่ะ อ่าจาราชัยไมตรีจิตเราจะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับท่าลงของแกจะงามแค่ไหน ไอ้เขาพอง อ๋อ คิดถึงนางฟ้าใช่ไหม
ฮะ โอ้ยเหี้ยแล้ว
ไปครับนู่น
เหี้ยเข้าแล้ว
จาราชัยเรา
พอใส่หกสี่แม่งติดจะนับ คัตเตอร์พี่
หย่อนคันเร่งมาแล้วนะครับ
พอใส่หกสี่ใบมันพลิกงอเข้ามามันติดแป้นไม้
อ๋อ
ต้องตัด ตัดแป้นเนี่ยพี่ มีคัตเตอร์
เริ่มต้นใหม่นะครับรอบนี้ไม่สวยเอาใหม่
ใส่หกสี่แล้วติดเลือดเลือดมันออกมาอยู่แล้ว
โอ้ยแม่นมากถือว่าใช้ได้ครับความแม่น บินลงตรงจุด ไม่ต้องเก็บไกล
ไปแข่งแล้วจะไปหามาแล้ว
ไอ้ยะเหลือคนครับจาราชัยไมตรีจิต จันชัยจันชัย อ่างามครับอืมเข้ามือเข้าเป้าเข้าเป้า ความแม่นถือว่าเอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้
นี่ดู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 ผู้ไม่พลาดเลยครับ โชว์หน่อยอ่านั่นแหละนั่นแหละโอเคครับ